รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ18ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำมาลันพี่ไปบัวก็ผมเพิ่มเสียงให้พี่ใบบัวแล้วนะครับนะ มันวิ่งเหรอวิ่งเ,เออมันวิ่งเลยเชีย yeah, อยู่ดีๆมันก็วิ่งกันไม่ต้องกลัววิ่งไปก็เท่านั้นสุดท้ายแล้วมึงกับกูก็ยังอยู่ที่เดิม <c oughs> อ่ะพ่นานสามวันท่านี้แพี่นะฝากกดดุนันแชร์เปิดสาธารณะนะพี่นะมาเชิญกินกาแฟดํามาใครกินกาแฟดํานั่งดูเราเลยพี่อา้าวผมว่าแม่งออกแน่ผมพูดเลยเพราะว่ามาถึงปุ๊บมันห้อยเนี่ย <c oughs> เนี่ย หนึ่งแปดสี่ห้าสามเนี่ยสามตัวเนี่ยสองตัวหลังอ้าวผมบอกเลยใครยังทันนะตอนนี้ยังทันนะหนึ่งแปดสี่ฮับห้าสามสองตัวหลังกับสองตัวหน้าหรือใครจะเล่นตัวไหนจะเล่นตัวไหนก็เล่นใครกูไม่เล่นแต่ใครจะเล่นก็สามารถกดคิข้าไปที่ไหนแลวบอกเข้ามาจากพวกเรานี้ไม่นะเห็นใช่ไหมเห็นตอนแรกมู่ห่วย มันมันเหมือนมันไม่เข้ามาหาเรากูมไม่รู้ไม่เราวิ่งงนีไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเออลื่นระวัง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 สาธุเดอ้อดวงจิตดวงวิญญาณวันนั้นพ่อเข้ามาแล้วแต่เราไม่ได้มาวันนี้เราเลยกลับมาเล่นกันสองคนเราผมก็ไม่รู้นะพี่เนาะว่าจะเจอหรือไม่เจอว่ากันอีกทีนึงนะพี่นะสวัสดีนะครับน้าฝากดุนไอรันเพียบเลย พันสี่แล้วท่านี้สาวดุนดันแชร์เปิดสาธารณะไปนะพี่นะไปกําลังใจให้กันนะพี่เฮ้ยพี่เรารวยแล้วขายวินเทจเลยพ่อมึงอะมันไม่ใช่เดี๋ยวอนนไอรันมึงระวังนะกูบอกกอนนะพี่เดี๋ยวนะผมไม่เคยเห็นห้องนี้ทาไมห้องนี้เสื้อผ้ามันเยอะจังวะกูก็ไม่รู้รแต่ทำไมเสื้อผ้ามันเยอะจังวะเดี๋ยว อสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับฝากนู้นนันแชร์เปิดสานะอ่ะช่วยกันแชร์เปิดสาธารณะไปนะพี่นะไอ้ลันไม่ได้ยินเสียงปะไปเสียงนี่ไอ้ไปเสียงวิ่งหรอกอันไอสัตว์ขนกูลุกเลยเพราะกูได้ยินเสียงมันพี่เสียงมันเป็นเหมือนพี่หรงฮ่าจริงตอนนี้ไปไอ้ลันไอ้ลันเฮไปสาธุดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีไอสัตว์กูจำมึงได้ พี่ผมจำมันได้ผมไม่รู้แม่จำผมได้เปล่าเดินไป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 สาธุเดอ้อดวงจิตดวงวิญญาณแล้ววันนี้วันพระด้วยพี่โอ้คืนสยองผมบอกเลยแล้วยิ่เงันพระแม่งวันแรงแน่นอนร้านเปอร์เซ็นต์พี่ไปไหนแล้ววะ <S <S ไง<ป>ฉันพูดจริงไนเฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนมันเดินม,มาทางนี้ รู้ว่าไปทางไหนวะมันไปไหนแล้วนะใช่เอไอ้รันมึงคิดดีๆนะเว้ยนั่นนั่นนั่น,น,นอ่ะสติกเกอร์นะครับไม่ส่งนะพี่นะใครส่งเนผมบล็อกนะไปข้อ,อเดียวเล้ไปไปสวัสดีนะครับขอให้เข้ามาแนละ้วฝากดณนะ ไอ้หลานกูเดินมาประตูมันเปิดดีป่ะใกล้มากใกกล้มาเสียงมันไม่รู้อยู่อย oh ู่ไี่แหนว้ายไอ้ลานไอ้ลานถืโอ้ยเฮียตรงไกล้หมดอีกทั้งกูไปก่อนละโอ้โหโอ้ยเมฆใส่กระปองมาเลยเฮียโอ้โห ดวยีเมื่อกี้มันเป็นลักษณะล่างนำนำเป็นกระโปรงนำนำิดคือึ้นได้ไลันลันมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเหี้ยเลยวะว้ายอย่าเข้ามาเรื่องไอ้ลันเด็กสุดอะไรเดี๋ยวลัน ไม่มีว่ะไปแล้วเดี๋ยวกูว่าไปแล้วเดี๋ยวพี่มันที่เฮ้ยสื้อแขนยาวไปเสื้อแขนยาวแล้วกระโปรงสีดำมันดำทั้งตัวเลยเอาไงพี่พี่ทำดึงตัสามออกพร้อมกันมือมือก่อนเดี๋ยวพี่ตามไปหนึ่งสองไปดีมากดีไม่บาดตี ลันอ้่ะนี่วายไอ้รันมึ้วายอาขี้จะไปมือม่วงกันาดนั้นด้วยมึงไปทำขี้มามือม่วงเชี่ยสัตว์รันลันมึงมึงเอาไม่ใช่มือมึงเหรอกูนึกว่ามือเนี่ยมือม่วงไม่ใช่เหรอ มา,าอะไรวะว้ยไอ้รันวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปพี่อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ดีไปไหนพี่อยู่ตรงนี้รันมา,าสัพเพศสีกูไม่รู้หรอกนะว่ามึงจะได้ยินเสียงปูหรือไม่ได้ยินแต่มึงไปซะไปเจอไอ้เฮียวันนี้เราจะเอามึงไปเมื่อ สวัสดีค่ะ๋อ้มึงไปไกลกูเลยไว้ใครใครเอลัน,นมึงอยู่ไหนไอ้เหียแล้วิ่งไมเท่าไวเลยมึงแม่งทิ้งกูเหีย มันยังอยู่ในห้องนี้ถ้ากูเปิดไปปุ๊บมึงกระทืบแม่งเลยเข้าใจนั่นนั่นนั่นมันเด้ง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 มึงเตรียมนะมึงเตรียมทีมนะไม่รอดแน่สัเดี๋ยวมึงเข้าไปแอบไปเดี๋ยวพี่เข้าไปหนึ่งสองไปลั่นไปดีมากไอ้ลั่นมึงมองรอดรพ่อมึงเจอได้ล่าฮะมึงเจออะไรบ้าล่ะมึงแน่ใจ โอโทษนะมัน,ม,นมันออกไปตอนไหนมันออกไปตอนไหนก็พี่เปิดมน้มันก็มีอยู่แล้วมึงแน่ใจแน่ถือพี่แต่เสียงมันมึงที่ใช่ไหมได้ยินเป็นเรื่องแหละ มันเดนอูพี่ดูมันมันเดินอูไม่ไกลเราพี่ระวังใหโผล่นยนั่นไมันเดินอยู่นั่นไงนั่น mười lăm như vậy đó lăm mười ơi mười lăm đi lăm mười lăm mười lăm mười phạt mười lăm phạt lăm mười lăm đó là mười lăm mười lăm mười lăm mười đó mười đó mười lăm à lăm mười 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 lăm มันฟังวัวเฮ้ยเอ้าเอมันไปแล้วอ่ะกูว่ามันฟังกูอรันแสดงว่ามันไม่ดื้อไม่ดื้อเว้ยคุยง่ายด้วยมาแล้วเลยมาแล้วมาแล้วกูถามจริงเลยชีวิตกูเป็นเฮี้ยอะไรกับห้องน้ำวะนั่นน่ะดิเราห้องน้ำหลายรอบแล้วนะเว้ยพี่ใช่ เขี้ยอะไรก็อยู่แต่ในห้องน้ำพี่ดูแลเข้ามามันก็เป็นอย่างเงี้ยเออเข้ามาก็แคบอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเดิมไม่มีเขี้ยเปลี่ยนแทนไม่มีเลยไม่มีเลยมันได้ทุกอย่างเขี้ยกูคิดเหมือนกันนะเว้ยข้างบนเนื้อนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนั่นน่ะดิกูเหมือนมีเขี้ยอะไรกับห้องน้ำตลอดเวลา,าดัานดูต่อเฮ้ยกูดูแลวิธีนี้มึงเอาไฟฉายย้อนไปข้างนอกเลย เพื่อให้มันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อืมมึงหยอดอย่างนี้มันก็ไม่รู้เรื่องหรไอ้ควายมึงดูมันจะมามันจะมาหลอกตาไฟฉายเราเฮ้ยหยากูแล้วทีเนี้ยนี่ปีศาจเลยนี่แล้วมึงจำไว้นะทีเนี้ยเราจะเห็นผีกันแบบจังจัง มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กูจุดรวมมึงแน่กี่คนตามเขาดิควายกี่ควายอะไรมึงหาอะไรเล่าเออไม่หนีไม่พ้นเอาหน้าออกสัญญาจะไม่ถอยไม่หนีบู่ไอ้สตามึงตกใจอะไรอ่ะ มึงตกใจอะไรมันไม่มีไอ้ควายมึงด้วยอ้าวมีนี hey! ่มันเฮ้ยทำไมเหมือน,นเ,ออ hey! เหมือนลาบมาสลายมาวะเฮ้ยเหมือนลาบมันสลายมาให้กูขอดูที่เต็มตาไม่อยู่แล้ว <Hey! S 2> เฮ้ยม <Okay. S 1> ึงสังเกตไหมกูงงกูแบบว่ามึงเข้าใจปะว่ากูงงตรงที่ว่า ล่ามันสลายเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ขอด้วยเต็มตายทีเพราะเมื่อกี้เหมือนล่างมันสลายมึงเข้าใจปะกูก็เลยจะใส่ขอด้วยทีเดียวอยู่แต่ในห้องขี้อ่ะมึงเข้าใจปะหมากูไปเปิดดูดิไม่จะมาได้ไหมมากูจะไม่เปิดเ็ดขาดอดันมึงซ่องให้ มึงดูให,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 นะห้หนนเ,เผื่อมันเข้ามามึงหาจังหวะมาเลยหืมึงถอยนี่โง่โง่จริงๆแม่งไอ้หนอสาวมึงฟังกูนะถ้ามึงเฮียจริงหรือมึงแน่จริงมึงทะลุเข้ามาเลยจริงสบายมากแผนนี้พี่เจได้เจได้วมึงเข้ามาเลยผมจะไม่ไม่ออกประตูนี่นี่อ่ะ เออเต็มเลยป่ะเต็มเลยนี่ต็มเลยเต็มเลยนึ่งไม่ได้เลยแม่งเอ้ยทีเดยเออเนี่ยต้องเล่นอย่างนี้ไอเราลองดูนี่ออกปะทำไมอ่ะเราออกไหเฮ้ยเฮ้ยวเดี๋ยวมันได้ยินเสียงใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ดูดิต้องงี้เนี่ยสนิทพอเราอยากรู้เว้ยมันจะเข้ามายังไงมันเข้าใจป่ะมันไม่มีทางเลยนี่แหละไอควาย ที่นี่ที่นี่คนด่ากูไม่ได้แล้วเพราะกูสองตลอดเวลาจะร้ยเจียเจียมันเข้าไม่ได้เล้ว่ออกไม่ได้คือเลยเมันคิดแบบกูไม่รัน เอไม่ได้เลยนี้งานใหญ่แล้วดึงไหมน้องแรงๆเลยดึงยังไงก็ออกเออเล็กเออกไหมไม่ออกมึงอยากแก้งดิมึงดึงดินีดิออกไหมไม่ติดผมว่ามห้เข้าหลีกว่าเฮียออกไงเฮียดึงไม่ได้ดิ เออมึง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 ถีบดิมึงต้องลองถีบดูกูเอาถอด้กูถอดให้มึงถีบเลยถีบเลยชักเกลือร่างออกไม่ได้เลยยังไงก็ออกไม่ได้ออกไม่ได้เลยนันแล้วมันเข้ามาได้ด้วยฮะนั่นแหละประเด็นนั่นอะประเด็นไม่ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้อะไม่มึงดึงมาตัวมึงปิววะเดี๋ยวมึงดึงใหม่นิใครสะกิดกูมึงจะคุยอะไรกูหนาเนี่ยไอ้รันมึงเห็นใช่ไหมรันกูอะกูถีบไปได้ไงอะ ทังเลยเดี๋ยวกูทีบมัได้ยังไงอะลันกูทีบได้ยังไงอะยังงงอยู่เลยเนี่ยโหโห่โห่โดิโห่โโห ถ้าผูกเชือกพี่แมงโคตรเทที่เอ่าจ๊ะไม่นีเฮ้ยนายันเฮ้ยพี่ดูดูดูมันกล้ยงแมวมึงรู้จักเขามาพวกเราวะรู้ดิพี่พวกเราก็มาชุมนุมประชุมใจรักสมัคร สมานล้วนมิดจิตดชื่นบาสาราลื่อนลมเป็นปคนหลักทางเข้าไปดูดี่เหี้ยมัดขวาก้มเดียวเป็นใจเดียวบ่อเซอสิกูรอดได้ยังไงฮะเฮ้ยเอฮ้ยห้องน้ำไม่มีเหี้ยเลยควาย ยินโอเคไม่มีใครไม่มีใครเป็นไรโอ๋มึงเข้ามาเลยมานีทีิดูตัวโกเยอะไปเนี่ยดูตัวโกเยอะไปเนี่ยน้องกิบตูดไม่ครบอ่ะกิบตูดหายแล้วไอ้ดัน มันมีคนขอ้ยแต่มันเปิดประตูไว้แล้วผู้เี่ยมันไม่มีแรงมันทบายใจได้เลยมันได้แต่รู้มามันได้แต่รู้มาไอเฮียถ้ามันเปิดประตูได้มันก็ไม่ใช่แล้วกูบอกให้มึงมาเลยมึงเก่งจริงมาเลยล้วงลักไปหนึ่งพวกเราออกมาชุมโอยประชุมใจสมักสมานเด็ด ีทำอะไรเบาๆิีโ่โค้งแข็งเนี่ยก,ก,กูรู้มันเก่าแล้วอี้อะล้วนมิดจิตชื่นบานสาราลือ เดี๋ยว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 มันมีถามมันมีตัวช่วยมันมีตัวเพิ่มมันมีตัวละครใหม่เป็นตัวะครหลักคนนั้นเม่นพายเฮ้ยคำว่าพวกเราอยู่ใส่เลือดไว้มีคนใครพูดกูอยู่คำว่าพวกเราอะพวกเราไอ้ลันรอบนี้มึอยากถอยคนทุกคนเข้ามาเพื่อรอดูวันในความจริง พาเขาไม่ดิหนึ่งสองไปนี่ไปไปวายพวกเรามันโคตรละทางันละท่าสุหลบโคตรละท่าได้ความกลมเกลียวเป็นไก่เดียวไมเป็นไรมึงเป็นไรขาขาขาเพจขาเลยวะวันนี้ให้ขาพี่วันนี้ซีขาพี่ใช้เวลาตกลงไปขาพี่สัตว์ เมื่อกี้มันวิ่งเขาใส่เราเฮ้ยเสียงร้องเสียงร้องกูได้ยินแล้วมึงได้ยินใช่ไหมงไงมึงได้ยินใช่ไหมเดินเข้าไปน้องไอ้ยันมึงได้ยินใช่ไหม พี่มันไปเสียมันแสอารมณ์มากๆอ่อะมันไปโกรธเรามากๆา่อะอะอย่าลืมนะครับที่เราปะบนนะพี่นะเขาไปบอกเข้ามาจากเรานะพี่นะเด็กผีนะพี่เนาะขอไปกดแอดเพิ่มเพื่อนเอนข้าไปนะพี่นะฝากแอดกดเพิ่มเพื่อนเ <ๆ S 2> ข้าไปนะพี่เนาะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดหัวใจกดขำกดรัวๆได้เลยนะพี่นะไม่เสียเงินพี่กดฟรีนะครับไอ้รันมันมีอะไรด้วยก็ไม่รู้ว่ะเต็มไปหมดเลยรันเออ มันไปไหนแล้ววะเวรอะไร<ป>มาหนี่อย่าหนี้สัญญามากูระแวงซ้ายระแวงขวาทัหมดเลยรันสองเข้าไปมึงยังอยู่อีอกสัตว์รันว่าจะกูมีบังเกอร์แล้วไอ้รันมึงไปล่อมันนะ ไปล่อมาแล้วบึงวิ่งเข้ามาหลบหลังนี้ไปน้องพี่จะจ่ายคนอย่างบึงไปล่อเลยจำบึงทีเ,เ,งนะเขาว่าพวกเราเดี๋ยวพวกเราก็มาชุมนุมประชุมใจรักสมัครสมานร,รวนมิดจิตชื่นบานสาละ อันน้พี่จะปิดประตูไหมเข้าไปิดไปเท่านั้นและพี่ดูดิเออวะอพวกกูไม่กลัวมึงหวมึงอกมาเลยไอ้ันเอาไปรออมันเอาไปลออมันนาอี่อยู่นี่พี่อยู่นี่เออสะเลยเลยเลเจอปัาเฮ้ยเข้ามาเข้ามา ข้ามาคุยเรามาคุยอย่าลันวานี่่านี่หมอบตามหมอตามมามึงเข้าใจไหมว่าที่นี่มันเป็นที่ลบลังมันเป็นจุดจุดเดียวที่มันมีผีชุกชุมอยู่มากมายแล้วมึงจำไว้ว่าที่อย่างนี้เป็นที่อย่างที่ดีแรงมากเข้าใจ,าใจไม่พี่เอาวาแอดออกตัวไหม แอดพงนะงง <laughs> เดี๋ยวมันดูดิเปิดมันอยู่สวัสดีจ้าพไฟ <ป S 2> <ป>ินลไ,มไ,มไมงมบอกให้มันงพอเราไม,มไฟมันก็มองไม่เห็นเรามันจะตดทำไมเนี่ยตื่นเต้นพี่เงี้ยมันจะรู้ว่ามันตดในสัตวมัวใจ้เนี่ยหมันคิดว่ามันง่อ่ะมันคิดว่ามันไม่รู้อ่ะ ว่าถ้ามึงตดเนี่ยมันได้ยินนะเว้ยมันอาจจะได้ยินเสียงไปตามมันอาจจะมองไม่เห็นมึงเข้าใจไหมว่าบางทีมันตดเจ๊จะเป็นไม่เห็นมันเข้าใจกูเห็นแล้วแหละแต่กูหนีไม่ได้มึงเข้าใจยังเออค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็นไอ้รันทำเป็นไม่เห็นชื่อกูเป็นดีวันนี <c oughs> ผ้ผม่ผมม็ดีสุดยอดกูว่าผมนีใช่รันถูกต้องถูกต้อง นั่งนิ่งๆเขาไว้เปกัแล้วไอ้ลัดก็เอยโหวดูไม่เจอกูว่ามันอาจะมีเลด้าก็ได้ บางทีมันมีตัวโีวัวความร้อนมึงก็ได้จะรู้นะเว้ยเอาล่ะ,ละอุ้ยด <c oughs> <c oughs> ึกูมไม่เล่นกับมึงแล้วได้เวลากูเอาจริงเอาเดีพี่อืร่างสองกูมาแล้วถือว่าครั้งนี้กูเตือนมึงแล้วนะมีคนบอกว่าวไม่เนียนเอาแล้โวโถ่ไม่เนียน เจะาพ่อเคเตอร์พ่อพุมกับพ่อตัดต่อพ่อซีจีเป็นเลิศพ่อโฟเคพ่อชัดเจนพ่อจะวางแผนพ่อหัวเคเตอร์ไอ้สัสไอ้ขี้วันๆโทรศัพท์มึงยังใช้ไม่เป็นประโยชน์อยู่เลยยังเปิดโทรศัพท์เปิดดูหนักเอ้นั่งชักแววอยู่เลยไอ้แม่แก มานั่งบอกกูไม่เมีหาเวลาว่างๆมาทําอย่างกูทำประโยชน์ให้สังคมให้เขาหวดล้อมมึงได้ก็พอแล้วเข้าใจไหมพี่แม่กระดาษนะหนูว่า,าเห็นหนูยังเด็กนะไอ้เฮียอ <c oughs> ะ,ะ <c oughs> ไรื่องหลักเด็กกูถามไม่ได้แม่มีตัวเลือกเลยคือตัวเฮียตัวเดียวเลยถ้ากระดาสัตว์เนี่ยแม่งเป็นยีราฟบ้างเป็นแมวบ้างแม่งเป็นได้ทุกตัวไอ้สัตว์บางทีมันอาจจะเป็นในสิ่งที่มันน่ารักก็ได้เพราะมันยังเด็กอยู่มันเก่าดิไอ้เฮียกระตุกเก่าไอ้สัตว์ตึกล้าง มันไม่วิ่งเว้ยถ้ามันวิ่งมันเข้ามาได้แล้วกูบอกให้แต่เนี่ยมันไม่วิ่งมันค่อยๆแต่มันเดินเร็วเอามันใช้วิธีการเดินเร็วเอาก็กูบอกแล้วว่ามันไม่วิ่งไอ้สัตว์มันใช้วิธีการเดินเร็วไอ้เรามันอยู่วิธีกูนี่มันเข้าใจคำว่าพวกเขาว่าดสัตว์วะนี่กูพูดอะไรบ้างนะเมื่อกี้กูลืมพวกเราไม่เฮียอะไรก็ไม่รู้เออใช่ใช่ถัมเมื่อกี้มันวิ่งมาเมื่อกี้ไม่่ร้ไหนทีมันไม่ได้วิ่งมาเดินไวไอ้เหี้ยโถ่สัตว์มึือสอบไม่เลิกเองเฮ้ยแม่นุช ผมรู้นะแม่ขำแม่ผมขออนุญาตบอกแม่แม่เลิกส่งนะก่อนที่ผมจะบอกแม่จริงจังอันนี้ผมขู่ขู่ปี่กันอย่งไมลบอกให้เขาดูกอ่อนที่เ,เขาไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวมึงฟังกูนด้รันมันไม่ได้วิ่งมันเดินเร็วแต่มันวาบได้ว่ามันผีนะเว้ยมันเลยวาบได้ไปไหนละ เฮ้ยนี่ฮะคอรอเลยนี่นไงถือว่ากูพูดกับมึงแล้วนะถ้ามึงยังไม่ไม่อะไรนะที่เราพูดนะไม่ปรากฏตัวใช่ป่ะไม่ปรากฏตัวเออก็ <c oughs> คือเหมือนในหนังอะที่เราพูด<ต>ใช่ปะเราจะลองดีอ่าเราจะลองดีประมาณนี้ประมาณนี้ ได้แล้วมันก็มากูไปทางนี้ดีกว่ารัาน,นมานี่รันเดี๋ยวห้องนี้คุค้นๆมือกูเคยผ่านมาก่อนห้องนี้คุ้นๆคุค้นมากคุ้นสุดๆร <Okay. S 1> ้องหาพ่อของเหาอรันมานี้เปลี่ยนเพจากมานี้มาเข้ามามาเพื่อนๆเดี๋ยว,ยวไปต่อกันที่ในต่างกันทท่นะ ช่องแอปแบงของเรานะพี่เนาะช่องผีหลงนี่นะพี่นะผีหลงออฟฟิเชียลนี่นะพี่นะผีหลงออฟฟิเชียลนี่นะพี่นะฝากเข้าไปกดติดตามนะพี่เนาะเข้าไปบอกเขาเอ้ยไม่ใช่เข้าไปกดติดตามเรานะพี่เนาะเข้าไปกดติดตามนะครับคลิปทุกคลิปอยู่ดีนี้นะพี่นะอยากกดข้ามโฆษณาให้เรานะพี่เนาะอ่ะแล้วก็อย่าสวัสดีนะครัับสสวดีครับสวัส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 ดีครับ